โอ้หมาดกสีหักเลยค่ะจิ๋วไหมน้าค่ะขูดขาวค่ะส้มนี่ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้จะมาทำภาพขูดสีสวยไปหนูเก๋ไปทำเลยค่ะหนูเก๋จะใช้สีอะไรคะวันนี้ใช้สีอะไรสีเยลโล่สีเยลโล่ ระบ,บายลงไปในกระดาษเลยระบ,บายตามใจชอบเลยค่ะระบ,บายให้เต็มกระดาษเลยนะคะทำเป็นสีเรเบิรตรงนี้ตามตรงนี้ตามตอจงจเจ่ลนโบ้ได้ ไปสีอะไรคะสีรุ่มพูค่ะ,คะ okay. โอเคลงมือ บายระบายเลยค่ะไม่เอวเลยมันไม่กอน,นี้สีอะไร,รอะคะหนู้นส,สีเทาใช่ นี่สีอะไรคะค่ะสีหมดนี่คสีค่ะ ทุกสีครบแล้วเต็มหน้ากระดาษแล้วต่อไประบายสีดำทับ <c oughs> สีดำนี่ก็เป็นสีชมนี่ทับไปเลยโอ้โหสีนี้จะก็ายสี ไปเดินรูปภาพนี่เอาทับให้หมดเลยค่ะ สปีดจะเสร็จเร็วๆจะได้เสร็จเร็วๆโอ้ my god ส like ีห nah ักเลยค่ะใบสีดำกันเสร็จแล้วนะคะต่อไปเป็นวาดรูปกันเลยอ่ะหนูเก๋วาดรูปเลยหนูเก๋อยากได้รูปเลยหนูเก๋วาดเลย ลูกภูเขาโอเคค่ะอันนี้ต้นยาอันนี้ต้นย่านกหลาตัวเกากันโอ้หนกหลายตัวเกาะกัน วาดรูปอะไรอยากได้รูปอะไรวาดตรินี้อาทิตย์แล้วก็มีอะไรอีก เห็นสีขึ้นมายังเห็นสีขึ้นมายังโอ้โหพระอาทิตย์ตรงนี้เป็นสีอะไรเนี่ยมีสีส้มสีแดงโหตรงพอดีเลยตรงสีที่หนูเกลียวทาไว้พอดีนี่อะไรอีกไข่ดาวไข่ดาวไข่ดาวมันเอาไว้ทำอะไรเอาไว้บนจานข้าวอย่างเงี้ยเหรอมันไปอยู่อะไรตรงนั้นไข่ดาวงงเลยเพราะว่าเื่อเราหิวเื่อเราหิวอ๋อเรามาปิกนิก โอเคมีไข่ดาวไข่ดาวก็ต้องเป็นแบบแมันก็ต้องวาดอะไรอีกอะ่ะถ้ามีไข่ดาวมีเสือมีชอ้อนมีส้อมส้ออมอยู่ตัวนี้อ่ามีส้มด้วยเรามาปิกนิกจะเขียน like. อุอบวาเป็นแบบนี้ต้ม you know you know ีเหลี่ยมเหลี่ยมเดี๋ยวก็ มีอะไรอีกช้อนของเค้กได้ว่ายังไงก็ได้ที่หนูเลือว่าเป็นแล้วก็มีอะไรอีกเรามาปิกนิกเราก็ไปเล่นอะไรเซิร์ฟสเก็ตไหมที่หนูเกลเล่นอ่ว่าเซิร์ฟสเก็ตไหมเซิร์ฟสเก็ตแผ่นชัวเซิร์ฟสเก็ตวงกลม ก็จะเก็ไมเป็นลูกมงกุมละอันนี้สีแกับแล้วก็แล้วก็อะไรอีกว่าอะไรอีกอยากได้อะไรอยู่ในภาพก็คือต้นไม้ต้นไม้ ต้ไม้ก็ต um. wow. ้องทบบนี้อันนี้ต้นหญ้าเอาออกเลก่แบลสีมันขึ้นมาอีกแ็้องไปล้างอเดี๋ยวค่อยไปล้างมือก็ได้ค่ะแม่ต้องไปล้างมือนกันเด็กก็ต้องทำต้นไม้แบบนี้นะต้นไม้ต้นใหญ่ด้วยเปล่าต้นใหญ่ ก็โดแบบนี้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 นนแบบนี้เสร็จแล้วแล้วก็โหทำเป็นแบบนั้นไม่ได้อะทำอะไรคะนี่คือต้นไม้อ,อ่าต้นไม้แล้วก็อะไรอีกที่มันกรล้มตัดไปไหนอ๋อต้นไม้ล้มใช่เกลือตัดมัน้ขึ้นใหม่ต้นสีแดงแล้วก็ชิ้นต่อไปนี่คือ Don't mm. want to show me a friend together don't. You and me on this beautiful day. me. not oh. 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 แล้วต่อไปมีตัวอะไรอีกขี่จักรยานไหมเกี่ยวขี่จักรยานได้ปะขี่จักรยานในสนามหญ้าสนามหญ้าก็าาต,ต้องมีสนามด้วยสนามหญ้าต้องเป็นสนามแค่นาสนามหญ้าคนนี้แล้วก็มีอะไรอีก เฮยตรงนีเป็นสเลยอะ่ะวนต่อไปก็มียา,จานจากักรยานวาดเลยจักรยานเป็นรูปแบบก็วาจักรยานไม่ได้เนี่ยทำไมอ่ะอันนี้ใครเอ่ย เกลเหรอใช่อันนี้คือเกลตอนเด็กอ๋อโอเคเกลตอนเด็กแล้วพ่ออ่าพ่อด้วยพ่อตอนเด็กือพ่อตอนเด็กโอเคพี่แล้วก็แม่ตอนเด็กตอนี้ต้องมว้จุตาอืมแต่พีเดี๋ยวไปหลังพ่อแม่เดี๋ยวไปหลังมึง เสร็จแล้วเสร็จแล้วค่ะโชว์บลงานดิอ่ะอันนี้ดูที่ค่ะข้างหลังเ้วยหมดเลยค่ะอ่ะบอกดิมีอะไรมั่งอี่ยู่เกลียววาดวันนี้มีพระอาทิตย์ด้วยค่ะค่ะแล้วก็กเขาภูเขาค่ะแล้วก็ เม่ค่ะแล้วก็อันอันนี้เกลอันนี้เกลอันนี้แม่อันนี้แพ่ออันนี้พ่ออืมอืมอันนี้แล้วนี่เต็นท์ค่ะอันนี้เป็นเต็นท์นะคะที่เราไปกางกันโอเคจักรยาน่ะโอเคจักยานอันนี้ต้นไม้ค่ะค่ะอันนี้ต้นเมฆค่ะต้นเมฆค่ะอันนี้ก้นเมฆค่ะเรื่องมีอะไรอีกนี่ยมันมีอะไรอีกที่หนูเยวัฒ <No. S 2> น,นี้คู่ก้นเม็ดเป็นรูปนะคะ <c oughs> นี่ภาพนี้ให้ชื่อว่าอะไรชื่อว่างานศิลปะของดิเซอร์ฝันเมืองค่ะ <c oughs> <c oughs>